สวัสดีครับ ผมนายพีรดนย์ จันทรสาขานะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของเล่นนะครับ เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอนเรื่องอาหารนะครับ คืออาหารของสัตว์นั่นเอง ก็วิธีเล่นนะครับ ในเนี่ยในพื้นที่ของมันเนี่ยจะมีบอกว่าสัตว์ตัวไหนกินอะไรบ้าง สมมติตรงนี้เป็นมีเป็นปลาใช่ไหมครับ สัตว์อะไรกินปลาเอ่ย ก็จะเป็นแมวนะครับ ก็ให้เด็กๆหาแมวนี่ครับ นี่คือแมวนะครับ ส่วนแมวนั้นกินอะไร แมวนั้นกิน ปลาทู เราก็แค่ติดเข้าไปครับ ติดคู่ปุ๊บ อย่างนี้ครับ ติดอย่างนี้ครับปุ๊บ ติดก็ลิงกินกล้วย ก็เลือกติดลิงครับ แล้วก็หาอาหารของมันนั่นก็คือกล้วยนั่นเองครับ แล้วก็ติดเข้าไปนะครับว่าลิงกินกล้วย เมื่อแล้วก็หาพื้นที่ต่อไป อ่ะ แครอท อะไรกินแครอทนะ ต้องเป็นกระต่ายนั่นเอง ก็เป็นน้องกระต่ายก็เป็นติดเข้าไปครับ อ่า น้องติดน้องกระต่ายเข้าไป จึ๊บ กระต่ายกินแครอท แครอทก็อยู่นี่ แล้วก็ติดแครอทเข้าไปครับ ปึ๊บ อันนี้มีแต่หญ้านะครับ อะไรกินหญ้าเอ่ย ก็ต้องเป็นวัว น้องวัวก็ติดน้องวัวเข้าไป แล้วก็อาหารของมันก็คือหญ้าใช่ไหมครับ ก็ติดหญ้าเข้าไป ปึ๊บ ส่วนอันนู้นเป็นเนย หรือเป็นชีสนั่นเอง ก็ตัวอะไรกินเอ่ย ก็จะเป็นหนู หนูกินชีสกินเนยอะไรอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ก็ติดเข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นอะไร เป็นบ้านนั่นเองครับ อะไรอยู่ในชอบอยู่บ้านก็จะเป็นสุนัขครับ ก็ติดรูปสุนัขเข้าไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็หมาสุนัขกินกระดูกนะครับ ชอบกินกระดูก ก็จะเป็นแนวนี้ครับ แล้วก็เมื่อติดติดเสร็จเนี่ย เราลองมาเช็คดูนะครับ ว่าถูกหรือเปล่า การเช็คของเรานะครับ ก็แค่เพียงแกะออกมา ปึ๊บ ภายในข้างหลังของตัวสัตว์เนี่ยครับ มันจะมีผ้าสักหลาดอยู่เป็นสีนะครับ นี่เป็นสีเทาใช่ไหมครับ ถูกหรือเปล่านะแมวเนี่ย อ่า แบบนี้ถูกนะครับ ข้างหลังก็เป็นสีเทาเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นสีเทาแมวกินปลาทูก็จับคู่กันแมวกินปลาทูเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ เจ้าลิงเป็นข้างหลังมันเป็นสีเหลือง แปลว่ากล้วยก็ต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ กล้วยก็ต้องเป็นสีเหลืองนั่นเอง พอ อ่ะ กระต่ายอย่างนี้ กระต่ายข้างหลังเป็นสีส้ม แครอทก็ต้องเป็นสีส้มนั่นเอง ข้างหลังเนี่ยอย่างเงี้ยครับ การเช็คก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็สื่อประเภทนี้ก็จะเป็นการแค่จับ คู่อาหารของสัตว์นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ผมนายพีรดนย์ จันทสาขา ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ